ถ้าเรามั่นใจว่าทุกๆก,การทำความดีของเราจะมีคนแอบหมัน่นไส้มีคนแอบไม่พอใจร้อยเปอร์เซนต์ถ้าเขาจะไม่ชอบเราร้อยเปอร์เซนต์เราต้องมั่นใจสองร้อยเปอร์เซนต์ว่าเราไม่แคร์สองร้อยเปอร์เซนต์ต้องไม่แคร์ตอให้เขาไม่ชอบเราร้อยเปอร์เซนต์ก็ตามทีแต่สองร้อยเปอร์เซนต์ที่เราไม่แคร์ก็จะต้องมีหลักให้มั่นไว้ว่าหลักศีลธรรมเราก็ทำไม่ผิดหลักกฎหมายบ้านเมืองเราก็ทำไม่ผิด หลักศีลหลักธรรมหลักกฎหมายทั้งทางโลกทางธรรมเมื่อมันไม่ผิดก็ก็สัก200%เไปเลยแล้วกันว่าเราไม่แคร์ไม่ต้องไปแคร์ต่อให้จะมีคนไม่ชอบและมันไส้ร้อยเปอร์เซก็ตามทีขออนุโมทนาทุกๆการทำความดีไม่จำเป็นต้องแคร์ใครก็ได้แคร์หัวใจตัวเองก็พอว่ามันจะไม่เจ็บปวดทุกครั้งที่ทำความดีขอจเจริญพรเป็นกำลังใจ